ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการปฏิบัติงานผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนป่าหว้านเชียงฮาย ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย
เขตบริการมี 2 หมู่บ้าน คือบ้านโนนป่าหว้านหมู่ 4 และบ้านเชียงฮายหมู่ 3 นายอติยะ ศรีฐาน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนนักเรียน 213 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 21 คน ประวัติส่วนตัว นายอติยะ ศรีฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนป่าหว้านเชียงฮาย เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2517 อายุ 46 ปี อายุราชการ 21 ปี ครูผู้สอน 7 ปี รองผู้อำนวยการโรงเรียน 3 ปี ผู้อำนวยการโรงเรียน 11 ปี ประวัติการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา นายอติยะ ศรีฐาน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียน และบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีระบบ มีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงสุด โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และสังเคราะห์เป็นแนวคิดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดความเหมาะสม มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน จึงได้กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ การจัดระบบประกันคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา นโยบาย และเป้าหมายของโรงเรียนที่ชัดเจน การสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของคณะครูในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้รับบริการอย่างเท่าเทียม อย่างทั่วถึง และเสมอภาค พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ เป็นครูมืออาชีพ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู พัฒนาระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้ครูทุกคนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายเงิน เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ นิเทศชั้นเรียน ห้องปฏิบัติการ อย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการ การเงินและสินทรัพย์ การจัดทำแผนใช้จ่ายเงิน เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานงบประมาณ การบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคคล วางแผนการบริหารอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เพียงพอ ขอนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาสภาพแวดล้อมภายใน และภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริม การพัฒนา และป้องกัน และแก้ปัญหาเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ โดยการมีส่วนร่วมของกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผ่านการอบรม แนวทางการตรวจสอบภายในสถานศึกษา ผ่านการอบรม ภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษายุคใหม่ ผ่านการอบรม การพัฒนาระบบการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ศึกษาดูงาน โรงเรียนบ้านมะขามเฒ่า เปรมประชารัฐวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 1 การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎหมาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คณะกรรมการดำเนินงาน วิจัยสภาพการดำเนินงาน ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 คณะกรรมการกำหนดราคากลาง ครุภัณฑ์สำนักงาน และคณะกรรมการพิจารณาผลครุภัณฑ์ งานบ้าน งานครัว ในการจัดซื้อระบบ e-bidding ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ให้กับโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรร เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดประสิทธิภาพสูงสุด คณะกรรมการเกลี่ยอัตรากำลังข้าราชการครู จัดสรรพนักงานราชการ ครูพัฒนาท้องถิ่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 คณะกรรมการตรวจสอบภายใน ศูนย์เครือข่ายสุวรรณคูหา 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 คณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโนนป่าหว้านเชียงฮาย โรงเรียนบ้านกุดผึ้ง
ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชนที่น่าอยู่ มีคุณครูเอาใจใส่ เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเราจะเดินหน้า เพื่อพัฒนาไปพร้อมกัน